ยินดีต้อนรับสู่ค่ายเยาวชนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ สวัสดีครับ ผมเบลสิบโทสมศักดิ์ ลีสุสินผู้ราชการกองการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ครับ
ดิฉันลีน่านางสาวซลีน่าประธาน ตัวแทนเยาวชนจากโรงเรียนบ้านหมากแข้งค่ะ
ในวันนี้นะครับทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นะครับได้จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนจิตอาสาเก่งกล้าพันธุ์ดี Army Youth Leader Next Gen สองพันยี่สิบสี่ โดยในวันนี้นะครับเราได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุดที่ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีครับ
สำหรับวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ลองไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ รวมใจ
สำหรับกิจกรรมจิตอาสาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเราจะไปพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ เพื่อไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไปกันเลย
ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี
แล้วเรานะคะก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานีที่มีมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณลานพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ของค่ายประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ซึ่งพระองค์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีขึ้นนะครับ เดี๋ยวในจุดนี้นะครับเราจะพาน้องๆเยาวชน ไปสักการะพระอนุสาวรีย์ที่ทรง เป็นชุดทหารนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมค่ายเยาวชนจิตอาสาเก่งกล้าพันธุ์ดี
Army Youth Next Gen สองพันยี่สิบสี่
โดยเราได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสาเป็นผู้ให้ไม่สิ้นสุดที่ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีอีกทั้งในวันนี้นะครับเราได้ไปทัวร์ที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี
ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ